สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับอยู่กับ UTCC Live ครับอยู่กับผมนะครับอาจารย์นฤดมต่อเทียนชัยครับหรืออาจารย์เบสฮะ
ไลฟ์นะ และผมอาจารย์ณรินทร์เนียมน้อยครับหรืออาจารย์บอลนั่นเอง
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในแลบขนาดใหญ่ของคณะนิเทศศาสตร์นะครับก่อนที่จะรับชมคอนเทนต์ในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นะฮะ
Subscribe ช่อง UTCC Station นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในช่องนะฮะ
ครับผม
ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงอาจารย์บอล
เทรนด์ปัจจุบันใช่ไหมฮะ
เทรนด์ปัจจุบันเลยแล้วบอกเลยว่ามีอัตราการเติบโตสูงมากด้วย
โดยเฉพาะในมอของเราเนี่ยน่าจะพอเดาได้แล้วนะฮะว่าเป็นสัตว์ประเภทไหน
พูดถึงหอการค้า ใช่เฉลยฮะวันนี้เราจะพูดถึงแมวฮะ
นะครับผม อ่า อ่า
บอกเลยว่าแมวเนี่ยมีคนเลี้ยงเยอะมากคุณผู้ชมครับวันนี้ครับใครเลี้ยงแมวเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ทีครับเลี้ยงแมวพันธุ์ไหนนะครับแชร์ลิงก์ก็ได้นะครับลิงก์ใน Facebook ลิงก์อะไรในใต้ไลฟ์ได้เลยนะครับ
อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะฮะว่า
ใช่
ที่บ้านเลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวกี่ตัว
และพันธุ์ไหนนะฮะ
เลี้ยงแมวกี่ตัวเรามาบิดกันฮะเขาบอกว่าคนเลี้ยงแมวเนี่ยรักแมวมากเหมือนลูกเลยเขาเรียกเคยคำศัพท์เรียกว่า pet parents ก็คือเลี้ยงแมวเหมือนคนในครอบครัวอาจารย์บอล
อ่า ใช่เราเป็นผู้ปกครองแมว
เคยเห็นไหมคนที่อุ้มแมวเหมือนลูกอ่ะมีหอมด้วยหอมแก้ม
อ่ะเคย อิจฉาเลย
<laughs> อิจฉาแมวใช่ไหม <laughs>
นะครับซึ่ง เราเห็นกันโดยทั่วไปเลยนะฮะปัจจุบันเห็นได้บ่อยมากนะครับรวมไปถึงดาราด้วยใช่ไหม
ครับ โอ้คนดังเนี่ยเรียกว่าครั้งในประเทศไทยแล้วก็ระดับโลกเลยเลี้ยงแมวเยอะมาก
ใช่ถูกต้องนะฮะอย่างเช่น เมื่อเราพูด ดาราไทยระดับโลกก่อนนะ
โอ้คนนี้รู้จักทุกคนฮะนี่ตามภาพเลยครับ
รู้จักทุกคนฮะ ลิซ่าแบล็คพิงค์ของเรานั่นเอง
ใช่น้องลีโอกับน้องลูก้า
นะ ใช่ฮะพันธุ์ Scottish Fold นั่นเองหูพับนะฮะแล้วก็แมวลูก้านะครับเป็นพันธุ์ Ragdoll ใช่ไหม
ใช่ครับจะเรียกได้ว่ามีทั้งดาราเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศเยอะครับอย่างมารีเบรนเนอร์เนี่ยก็เลี้ยงแมวเหมือนกันแต่พิเศษมากเลี้ยงแมวจร
อ๋อเหรอ
โอ้สุดยอดครับนะฮะแล้วก็แมวจรอีกคนนึงก็เป็นคุณแก้มบุ๋มเนาะเลี้ยงแมวจรเหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงแมวพันธุ์เนี่ยนะครับก็จะถ้าอีกหน้าหนึ่งเราจะเห็นว่าคุณชิปปี้ศิริน
อืมครับผม อ่า
เลี้ยงเยอะมาก เลี้ยงกี่ตัวอาจารย์บอลทายสิ
โอ้8ตัว
โอ้โหเหมือนหวยถูกต้องนะ
ถูกด้วยนะ
ถูก8 ตัวเรียกว่าเป็น season family เลย
อ่า
นะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียกว่าแมวเนี่ยอยู่ในทุกอนูเลยนะครับสำหรับคนที่รักแมวจริงๆเรียกว่า
ทุกฤดู อ่าใช่ถูกต้อง
วงการทาสเนี่ยสั่นสะเทือนไปหมดเลยแล้วก็เติบโตสุดพลังนะครับกับเจ้านายเท่าไหร่ก็ยอมใช่ไหมครับ
อ่า <laughs> สำหรับพวกเรานะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องพันธุ์แมวที่นิยมในประเทศไทยของเรา
อ่ะ ใช่ครับเราจะมาดูกันว่าแมวแต่ละตัวนิสัยเป็นยังไงแล้วก็จุดเด่นในการดูแลไงให้น้องอยู่กับเราได้นานๆนะครับ
นะฮะ ใช่ ถูกต้องนะ เมื่ออย่างแรกนะครับที่เราพูดถึงแมวนิยมเนี่ยแน่นอนฮะหนีไม่พ้นเปอร์เซีย
อืม โอ้ใช่ครับเปอร์เซีย
แมวเปอร์เซียนะฮะ
คิดไม่ออกคิดถึงเปอร์เซียก่อนเลย
ถูกต้องขนยาวหนานุ่มนะเหมือนพิซซ่า
<laughs> เหมือน
นะตาโตหน้ากลมจมูกสั้นน่ารักนะครับผมลักษณะนิสัยของน้องเนี่ยเขาจะรักสงบนะฮะไม่ซุกซนขี้อ้อน
ครับผม ใช่ครับ
ติดเจ้าของนะฮะแต่ว่าเป็นแมวแบบ introvert นะไม่ชอบเสียงดัง
เขาชอบอยู่เงียบ
ชอบเงียบๆนะไม่ชอบความวุ่นวาย
ๆใช่ครับ
นะแต่ว่าด้วยการดูแลของน้องเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าเป็นแมวที่มีขนยาว
อืม
นะฮะ เราเนี่ยต้องแปรงขนให้น้องเขาทุกวันนะฮะทำความสะอาดดวงตาเป็นประจำเนื่องจากว่าน้องเขามีน้ำตามากกว่าปกติ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นนะครับของแมวพันธุ์เปอร์เซียนะครับอีกพันธุ์หนึ่งครับก็จะเป็น
นะครับ ใช่ฮะ ครับ
Scottish Fold Scottish Fold เนี่ยก็จะเป็นแมวที่ถ้าเรายังไม่รู้ชื่อพันธุ์แรกๆเนี่ยเราเรียกว่าแมวหูพับฮะแมวพันธุ์นี้เนี่ยจะค่อนข้างน่ารักนะครับมีหูพับเป็นเอกลักษณ์นะครับแต่แมวพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะ
น่ารักเชียว
extrovert หน่อยๆนะครับก็จะมีความขี้เล่นฉลาดแล้วก็ชอบ skinship
อ๋อเลยฮะแมวขี้อ้อน
มากๆเลย ใช่ครับลักษณะเด่นแมวอันนี้ดูแลง่ายครับแต่ด้วยความที่ว่าหูเขาพับเนี่ยก็อาจจะมีสิ่งสกปรกในหูด้วยก็อาจจะต้อง
ใช่
ดูแลหน่อยๆนะครับแมวสกอตติชโฟลด์เนี่ยเราจำเป็นครับที่ต้องเลี้ยงแบบระบบปิดหลายคนไม่รู้ว่าระบบปิดคืออะไรระบบปิดก็คือการเลี้ยงในบ้านนะครับเราจะไม่ปล่อยเขาเดินเพ่นพ่านนะครับค่อนข้างออกไปข้างนอกเพราะว่า
อ่า แมวบ้าน อ่า อ๋อ
ด้วยสภาพร่างกายแล้วก็ด้วยภูมิประเทศหรืออากาศในเมืองไทยเนี่ยอาจจะต้องเลี้ยงในบ้าน
ไม่เอื้อเนาะ นะอ้าว
ไม่ค่อยเอื้อแต่อีกพันหนึ่งเอื้อแน่ๆครับอาจารย์บอล
นะแมวนี้แมวพันธุ์นี้ต่อมานะครับเรา รู้จักในชื่อภาษาอังกฤษว่า Siamese Cat นะฮะหรือว่าภาษาไทยของเราก็คือวิเชียรมาศนั่นเอง
ภาษาไทย ใช่ครับอาจารย์เบนเลี้ยงสองตัวเลย
นะ เอา
สลับกันไปเลย
ประสบการณ์โดยตรง
โอ้โหสะใจสุดๆฮะ
นะฮะแมวพันธุ์นี้นะครับเรียกว่าเป็นแมวไทยนะที่ดังไประดับโลกเลยทีเดียวนะครับแมวพันธุ์นี้ขี้อ้อนติดเจ้าของนะฮะ
<laughs> ครับ ครับผม
แล้วก็มีความเป็นเสือน้อยเล็กๆนะ
ถูกต้องครับ
มีความอยากรู้อยากเห็นชอบสำรวจสิ่ง
โอ้ที่สุด <laughs> ผมบอก
รอบตัวจริงฮะ
ที่สุดครับลักษณะเด่นของแมวพันธุ์นี้นะครับจะมีสีเข้มนะครับบริเวณหน้าหูเท้าแล้วก็หางนะครับมีตาสีฟ้าครับรูปร่างเขาจะไม่อ้วนมากค่อนข้างปราดเปรียวครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องมีด้วยคือมันจะตอบโจทย์ลักษณะการใช้ชีวิตของเขาอะฮะ
ครับผม
ในการที่มันจะเดินไปมาอย่างเงี้ยครับการดูแลก็จะดูแลในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเหงือกแล้วก็ฟันเป็นหลักเลยสำหรับแมวพันธุ์นี้นะครับก็เลือกอาหารการกินดีๆครับอีกอันนึงครับหนุ่มอังกฤษ
อืม อ่า ครับ อ๋อ อ่ะนะ British Shorthair นะฮะต่อมาครับเป็นแมวที่ หน้ากลมขนสั้นนะฮะดูเนี่ยคล้ายๆตุ๊กตาเลยนะครับน่ารักมากนะลักษณะนิสัยรักสงบเป็นมิตรนะฮะมีความฉลาดแต่ก็เหมือนกันอีกแล้วเป็นออก introvert นะไม่ชอบเสียงดังแล้วก็ไม่ทำลายข้าวของอ่ะ
อันนี้พิเศษมาก ใครที่อยากเลี้ยงแมวนะครับแล้วกลัวว่าบ้านจะพังเนี่ยอาจจะต้อง
ถูกต้อง
เลือกพันธุ์ดีๆแต่ว่าอาจจะขอดอกจันไว้ใต้จอหน่อยครับว่าขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยงนะถ้าเราเลี้ยงให้เขา survival มากๆเนี่ยเขาอาจจะแบบ
<laughs> มีข่วนเล็กน้อย
มีข่วนบ้างนะครับมีฝนเล็บบ้างครับ
อ่า ครับ
แมวพันธุ์นี้เนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเนาะอาจารย์บอลเนาะ
ใช่แปรงขนนะฮะ1 ถึง 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ
ครับ
ต้องเหมือนคล้ายๆกับที่เราเพิ่งพูดกันไปนะฮะต้องดูแลสุขภาพช่องปากน้องเขา
ถูกต้องครับไม่ว่าจะเรื่องเหงือกเรื่องฟันนะครับแล้วก็ด้วยรูปร่างหน้าตาแล้วก็สรีระของเขาเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูเนี่ยคือเรื่องของน้ำหนักนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเรื่องโรคข้อสะโพกเคลื่อนได้
นะ อ่านะครับ ข้อสะโพกเคลื่อนนั่นเอง
นะครับก็ดูแลในเรื่องของน้ำหนักครับ
นะ แล้วก็พันธุ์นี้ก็คล้ายๆกันใช่ไหมต้องเลี้ยงในระบบปิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องเป็นระบบปิดครับ
อ๋อ
อันนี้ครับเพราะว่าอาจจะเป็นแมวที่ด้วยสภาพความเป็นอยู่อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับสภาพอากาศในเมืองไทยนะครับการเลี้ยงระบบปิดก็จะทำให้น้องมีอายุอยู่กับเราได้นานขึ้น
อืมครับผม อ๋อครับ
นะครับอีกพันหนึ่งครับพันนี้เนี่ย
อ่ะ
survival ของจริงฮะ
เบงกอลใช่ไหมนะเบงกอลนะครับผมถ้าเราดูน้องเขาเนี่ยลักษณะจะเหมือนเสือดาวนะฮะ
<laughs> เสือดาว
เอิ่มแต่แมวพันธุ์นี้มีพลังมากนะแข็งแกร่งนะฮะฉลาดและชอบสำรวจสิ่งรอบตัวนะครับ
ครับ
แต่ยังมีความเป็นแมวชอบแสดงความรัก
ใช่เขาจะวิ่งแบบโหดเลยครับแต่ว่ากอดแบบหมวดคิตตี้เลยแมวพันธุ์นี้ดูแลง่ายครับขอแค่พื้นที่กว้างๆให้เขาก็พอนะครับ
อ่าแบบ อ่าครับ
ใช่ครับทีนี้มีคนถามมาเยอะอ้าวแล้วกาฟิลอ่ะจานบอลกาฟิลพันธุ์อะไรอ่ะ
กาฟิล กาฟิลนะฮะเราเห็นเนี่ยจริงๆคือพันธุ์ Exotic Shorthair นั่นเอง
โอ้โหครับ
นะฮะแต่ว่า
ฮะ
แมวพันธุ์นี้จริงๆเป็น มีลักษณะอ่อนโยนและเป็นมิตรมากเลยนะ
ใช่เป็น introvert หน่อยเขาไม่ชอบเสียงดังครับแล้วก็ดูแลคล้ายๆกับแมว
อ่าใช่
British Shorthair หน่อยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเหงือกฟันครับแล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของพันธุ์แมวเขาเรียกว่ามีหลายพันธุ์เลยที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยแล้วก็นิยมเลี้ยงมากๆครับแต่ว่าการที่เราจะเลี้ยงแมวหนึ่งตัวเนี่ย
อ่า ครับ อ่ะ ครับผม
เราจะเลี้ยงด้วยความรักอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีอุปกรณ์ประกอบด้วย
อ่าถูกต้อง อ่านะฮะ
วันนี้ถ้าอาจารย์บอลจะเลี้ยงแมวเนี่ยอาจารย์บอลต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างฮะ
เดี๋ยวก่อนเท้าความก่อนนะฮะเป็นคนไม่มีสัตว์เลี้ยง
ครับ
นะฮะแต่ถ้าจะเลี้ยงเนี่ยคาดว่าสองอย่างที่เราต้องมีเขาเนี่ยหนึ่งที่นอน
ที่นอนละหนึ่งนี่สำคัญ
นุ่มๆนะฮะ
ใช่ครับกับ
สอง อาหารของเขา
ชามใส่อาหารนะครับ
นะครับ
มีกระบะทรายไหม
ใช่ถ้าแมวแมวต้องมีกระบะทราย
ใช่อาจารย์เบสต้องมีน้ำพุแมวด้วย
นะฮะ เอาเหรอทำไมอ่ะ
ให้แมวกินน้ำจะได้สนุกน้ำพุแมว
น้ำพุแมว
ของเล่นแมวที่ฝนเล็บอะไรอย่างเงี้ยครับที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าใครเลี้ยงแมวเราจะรู้ว่าเราควรมีกล่องพัสดุเพราะแมวชอบเล่นในกล่อง
นะ อ๋อ เออนั่นสิ
ชอบอยู่ในถุงใบเล็กๆเงี้ยครับ
อืม น่ารักมากเลย
ใช่ครับจริงๆเนี่ยมันมีหลายหลายอุปกรณ์มากนะครับไม่ได้แค่ในภาพนะครับเป็นเรื่องของแบบอาหารที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ของเล่นที่แบบทำให้เขาไม่เบื่อเพราะอย่างแรกคือ Pet parent เนาะเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกคนนึงเลยอะครับ
ใช่เขาคือลูกคนหนึ่ง
อ่าใช่ถูกต้องครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเลี้ยงอะไรเนี่ยเราต้องพิจารณาครับอย่างแรกคุณมีเวลาหรือเปล่า
นะ ใช่ อ่า
อ่า
นอกจากมีเวลาแล้วนะฮะเออ
มีงบประมาณมากพอหรือเปล่าดูแลเขา
มันเป็นความใช่ งบประมาณนั้นมันเป็นเรื่องที่ ค่อนสำคัญ
สำคัญสำคัญครับ
นะครับเวลาทรัพยากรนะฮะในเรื่องงบนะ
ใช่สถานที่ที่คุณเลี้ยงอย่างเงี้ยครับ
แล้ว อยู่บ้านตลอดหรือเปล่า
อ่าใช่
ที่บ้านเนี่ยให้เลี้ยงหรือเปล่าหรือว่าที่คอนโดของเราเนี่ยให้เลี้ยงหรือเปล่านะฮะ
ใช่เดี๋ยวนี้ครับเราเห็นคอนโดหลายที่ครับเริ่มให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้แล้วนะครับก็
อ่าใช่
ดูในเรื่องของ การอยู่โดยรวมในสังคมด้วยเพราะว่าบางทีลูกเราน่ารักกับเราอาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับคนอื่นใช่ไหมครับ
ถูกต้อง นะฮะ
เราก็ดูสภาพสังคมดูเรื่องของเวลาทุนทรัพย์นะครับแล้วก็ดูเรื่องของสังคมโดยรอบเนี่ยครับก็จะทำให้เราเลี้ยงน้องได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ อ่า ครับผม
นะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าเราเลี้ยงไม่ได้หรือว่าเราแค่น่ารักตอนนี้เราไม่น่ารักแล้วเนี่ย
มันก็
ปัญหา
อาจจะเป็นทำให้เกิดปัญหาแมวจรในอนาคตนะซึ่งจริงๆแล้วหากเราต้องการจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสักตัวเนี่ยฮะ
อ่ะใช่ครับ
เราต้องมีเราต้องให้เขาเนาะเราต้อง
เราต้องมีเวลาให้เขาด้วย
มีความพร้อม
มีความพร้อมด้วยปัญหาแมวจรเนี่ยคือเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ
ถูกต้องนะ
แล้วก็เรื่องของการพลัดหลงนะครับ มันก็เลยมีคนกลุ่มหนึ่งที่รักแมวมากๆครับ ที่พยายามจะดูแลแมวโดยการลดการแพร่พันธุ์โดยการทำหมันเพื่อให้ลดปริมาณแมวจรครับ
อ๋อ ครับ
อย่างในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับเรามีชมรมหนึ่งชมรมฮะที่ดูแลในส่วนนี้เหมือนกันอาจารย์บอล
เอาละชมรม
นะครับ คนรักแมว
คนรักแมวนะชมรมแมวมอ
เขาเรียกแมวมอแมวมอของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
ชมรมแมวมอของเรานั่นเองนะซึ่งวันนี้ในช่วงที่2ของเราเนี่ยจะมีน้องๆนะจากชมรมแมวมอมาพูดด้วยนะฮะมาพูดคุยกับพวกเรานะครับว่าพวกเขาเป็นใครนะฮะเขา ทำอะไรกันบ้างแล้วก็เขา
ดูแลแมวในมหาวิทยาลัยอย่างไรนะครับให้อยู่ร่วมกับคนในมหาวิทยาลัยได้อย่างมีความสุขมากๆนะครับจะเป็นยังไงรับชมช่วงหน้านะครับ
ดูแลแมวอย่างไรบ้าง นะฮะ ครับผม
Galaxy of Dreams โลกที่ก้าวไป ภารกิจของเราคือการช่วยเหลือผู้ที่ถูกทำลายความฝัน UTCC Dream Master จะกอบกู้ตัวตนของพวกเขาให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ความเป็นมืออาชีพคือเป้าหมายที่เราผลักดันให้กับรุ่นสู่รุ่น เราค้นหาเพื่อให้เขาออกแบบและถ่ายทอดความฝันนั้นออกมา และที่สำคัญ
เชื่อมความใฝ่ฝัน คุณเชื่อหรือไม่
เชื่อมโลก multiverse เชื่อมโลกความคิด
ที่ UTCC ยังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีหวังก็เพราะที่นี่คือ UTCC เธอ
เชื่อมโลกจินตนาการ
ก็ลองมา
ที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีฝันก็ลองมาที่นี่
เราต้องเข้าไปนั่งในหัวใจของพวกเขา
ที่นี่คือ UTCC เธอก็ลองเข้ามา
เชื่อมมืออาชีพสู่ความสำเร็จด้วยการสัมผัสการเรียนรู้จากมืออาชีพต่างๆ หลากหลายสาขาเพื่อความสำเร็จไปสู่ทุกๆวงการ
ดีไซน์อนาคต แอท UTCC
Leaders for the Futures Futures for the Leaders
ที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีหวังก็เพราะที่นี่คือ UTCC เธอก็ลองเข้ามาดูสิเธอ Oh yeah
ก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีหวังก็เพราะที่นี่คือ UTCC เธอก็ลองเข้ามาดูสิเธอ ก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีหวังก็เพราะที่นี่คือ UTCC เธอก็ลองเข้ามาดูสิเธอ ก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่ UTCC ยังมีหวังก็เพราะที่นี่คือ UTCC เธอก็ลองเข้ามาดูสิเธอ
พ่อ
ว่าไงจะไปไหน
ไปอนาคตด้วยกัน
โอเค
Follow your dreams.
อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอ เฮ้ยพาเพื่อนมาด้วยนี่ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ เอ้าเป็นอะไรกันสามคนทำไมหน้าเศร้าหมดเลย วันนี้ครูเขาให้ขึ้นไปพูดแม่ว่าเรียนจบแล้วอยากทำอะไร ก็ดีนี่ไม่ดีแม่ทำไมอ่ะ ผมบอกโตขึ้นอยากจะเป็นแรปเปอร์ครูบอกตลกเฮ้อเฮ้อเฮ้อบอกหน้าอย่างเธอทำได้ก็เวอร์พูดจาเพ้อเจ้อบอกให้ผมเลิกครูบอกเธอทำไม่ได้หรอกมั้งครูสอนไม่จำแล้วครูก็ขำกระดาษที่เขียนความฝันในมือคุณครูเอาไปขยำผมบอกผมแรปโคตรเก่งเลยครูเดี๋ยวผมจะแรปให้ดูครูบอกเพลงแรปอะไรไม่รู้อย่าเถียงไม่น่าเอ็นดูครูบอกเธอโดนทำโทษแล้วครูก็ชี้ไปหน้าประตูคุณครูมองผมเป็นตัวประหลาดเหมือนผมเป็นไคจูเสร็จแล้วครูชี้หน้าผมเป็นคนต่อไปให้ผมเดินขึ้นไปพูดผมบอกไปเลยอาชีพที่ผมอยากทำคือการได้ถ่ายรูปครูบอกอาชีพช่างภาพจะเอาอะไรกินไส้แห้งและผอมสู้ผมบอกผมถ่ายรูปดีนะครูครูบอกนักเรียนไม่ต้องพูดเสร็จปุ๊บตาผมก็เดินขึ้นไปแต่ไม่รู้จะพูดอะไรสิ่งที่ผมอยากทำมันแค่เล็กๆไม่ได้ไปฝันไกลอ่ะแค่อยากมีรถมีบ้านมีแฟนแล้วก็ชีวิตที่ดีแต่ใจครับแม่คุณครูก็บอกเฮ้อคนอย่างเธอจะพูดทำไมเอ้ยพ่อฮะย้ายเอ้ยอย่างนี้แม่ว่าย้ายครูดีก็มีตั้งเยอะแต่ว่าเด็กๆก็โชคร้ายคุณครูที่สอนแม่มาเขาสอนโคตรเก่งและโคตร nice ต้นไม้อย่าควรจะโตคุณครูไม่ควรมาตัดไม้ย้ายไปไหนอะแม่มีที่หนึ่งดีมากๆสนับสนุนความฝันเด็กล้มได้ลุกได้แม่จบที่นั่นเหมือนกันแม่เรียนอะไรมาการตลาด แล้วมันที่ไหนอะหอการค้า เราเด็กหอการค้าโอเควิศวะบัญชีเกาหลีเทคโนโลยีหรือโฆษณาก็หอการค้า เราเด็กหัวการค้าเอ้ยมหาอะไรมหาอะไรหอการค้าหอการค้า เราเด็กหอการค้าความฝันจะเป็นอะไรเล็กใหญ่ก็ต้องหอการค้าหอการค้า เราเด็กหัวการค้า มหาอะไรมหาอะไรหอการค้าอ๋อ หอการค้า โอเค
ผมเรียน UTCC อยากจะชวนคุณมาลองดูสิผมอยู่ที่ UTCC Everybody come and follow me ผมเรียน UTCC อยากจะชวนคุณมาลองดูสิผมอยู่ที่ UTCC Everybody come and follow me.
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ UTCC Live นะครับผมในช่วงนี้นะฮะ UTCC Talk ครับเราได้อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะฮะนักศึกษาทั้ง 3 ท่านจากชมรมแมวมองนั่นเอง
ใช่ครับ
นะฮะ เดี๋ยวขอรบกวนน้องๆทุกคนเนี่ยฮะช่วยแนะนำตัวเองนิดหนึ่งว่าตัวเองชื่ออะไรนะครับและความเป็นมาเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับก็สวัสดีครับผมสุพนัทมัทธารักษ์นะครับชื่อเล่นชื่อแมวครับชั้นปีที่ 4 คณะนิเทศศาสตร์สาขาการออกแบบและผลิตสื่อดิจิทัลครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นรักษาการประธานชมรมคนรักแมวคนปัจจุบันครับ
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อณฐาภานุวัชระเมธาชื่อเล่นชื่อหยกค่ะอยู่ชั้นปีที่2ค่ะคณะการศึกษาปฐมวัยก็เป็นว่าที่ประธานชมรมคนรักแมวคนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแม็กครับรัตนัยแก้วไพฑูรย์เป็นนักศึกษาปีหนึ่งคณะ มนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพและการสื่อสารครับ เป็นรองประธานรุ่นปัจจุบัน
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น 3 คนเนาะในตัวแทนของชมรมคนรักแมวของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ทีนี้คงไม่ต้องถามแล้วว่ารักแมวหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ในชมรมไปแล้วใช่ไหมครับ เรามาถามดีกว่าว่า อะไรของแมว หรือว่าตรงไหนของแมวที่เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบแมวจังเลยอะฮะ
ก็ รู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมวเนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างจะน่าสนใจและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวมันเองครับไม่ว่าจะเป็นขนปุกปุยเสียงร้องอันน่ารักหรือแม้กระทั่งแบบความเป็นอิสระความโดดเด่นหรือว่าความแบบไม่ยอมตกเป็นทาสใครจนเราเนี่ยต้องกลายเป็นทาสมันเองของพวกมันเนี่ยนะครับ
อ่ะจริงฮะ
ก็เลยหลงใหลในจุดนี้ของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมวครับ
ครับ อ่ะหนูลูก
ก็การที่โดนน้องออนเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นโดนตกพอสมควรใช่
อ่า แพ้ลูกอ้อน
อืม
ครับเราล่ะแม็ก
ก็รู้สึกแพ้ในจุดนี้เหมือนกันครับน้องน่าสงสารน้องจรๆก็เลยรับมาเลี้ยง
อืม เนาะ ตามันบ้องแบวเนาะแมวเนาะมันทำให้เราแพ้ลูกอ้อนแล้วปกติเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงแมวพันธุ์หรือว่าแมวจรนะครับ
อืม
ถ้าอย่างของผมเนี่ยของผมเลี้ยงเป็นจรล้วนเลยครับและตลอดชีวิตเนี่ยเลี้ยงมาแต่เป็นแมวสลิดทั้งนั้นเลยครับเก็บมาจากข้างถนนทั้งนั้นเลยครับ
เขาบอกอาจารย์บอลเขาบอกว่าลายสลิดอ่ะ
อืม รู้สึก
มันค่อนข้างก้าวร้าวมันชอบตบ
อ่า
จริงไหมฮะ
ค่อนข้างที่จะเป็นแมวที่เรียกว่า alert ขั้นสุดดีกว่าครับ
แมวสู้ชีวิต
ใช
อ่
่
ใคร
ครับผม
า
ใครเลี้ยงสลิดเป็นเหมือนกันคอมเมนต์ใต้ไลฟ์หน่อยครับเขาบอกว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆแล้วเราไม่สนใจเขาจะหาจังหวะ ทำเราเลย
เผลอไม่ได้ครับแมวสลิดเนี่ยจังหวะนี้เผลอไม่ได้สักวินาทีเลยครับ
แมว แมว survival
ใช่ครับชีวิตเราก็
อ่า
อ่ะเรา
เลย survival ตาม
อ่ะ
อย่างของหนูก็จะเป็นแมวลายสลิดเหมือนกันค่ะแต่ว่ามีเปอร์เซียมาด้วยตัว
อืม
โอ
หนึ่ง
อ๋อ
้อยู่กันยังไงคะเนี่ย
น้อง น้องอยู่ด้วยกันได้อะค่ะใช่แต่
อืม
อืม
ว่าขอเสริมนิดนึงแมวสลิดไม่ได้ก้าวร้าวทุกตัวนะคะ
อ่าอยู่ที่
อ๋อ
ใช
การเลี้ยงดู
อยู่ที่การเลี้ยงดูนะอยู่อ่า
่
อ้าวไม่ได้เลี้ยงแมวเหรอลูก
ก็เลี้ยงครับ <laughs> น้องเป็นแมวพันธุ์ที่หลงเป็นแมวจรก็เลยกลับมาเลี้ยงก็เลยเก็บมาเลี้ยงใช่
อ่า
อ๋อ
โอ้ยแปลว่าถ้าวันนี้เราเลี้ยงแมวพันธุ์เดียวกันก็หมายความว่าแมวทุกตัวจะมีนิสัยเหมือนกัน
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าการวิธีการที่เราเลี้ยงเขาเนี่ยก็มีส่วนกระทบใช่ไหมฮะ อะเอิ่ม ที่บ้านเลี้ยงแมว ที่มอเราก็มาดูแลแมว
อ่า
นะฮะ เอิ่ม
แบ่งเวลายังไง
แบ่งเวลายังไงอาจารย์ไม่ค่อยเออคือเราเนี่ยถือว่ารักแมวแบบสุดสุดหัวใจใช่ไหมอ่ะไม่ทราบว่าแบ่งเวลายังไงครับผม
อย่างของหนูนะคะแมวคือแต่ละตัวค่ะ อย่างแมวจรเขาเป็นเขารักอิสระค่ะอย่างของหนูก็คือเทน้ำเทอาหารไว้อะค่ะ
อืม
ใช่
อ๋อ แล้ว
ก็อย่างที่คุณหยกได้กล่าวไปอะครับแมวก็เป็นสัตว์ที่มันไม่ต้อง take care อะไรเยอะครับมันสามารถดูแลตัวเองได้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งในการเลี้ยงดูตรงนี้ว่ามันสามารถที่จะช่วยให้เราแบ่งเวลาในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้ง่ายครับในการเลี้ยงดูน้องแมวครับ
อืม อืม ครับ
เห็นด้วยครับเพราะว่าแมวเขาเป็นสัตว์ที่สันโดษในตัวอยู่แล้วแล้วช่วงเช้าก็เป็นช่วงที่เขานอนอยู่ด้วยก็เลยไม่ลำบากเท่าไหร่
อ๋อพอดีเรา
ใช่
พอดีเรามาเรียนด้วย
บางจุดอะจากประสบการณ์เขาบอกว่าแมวไม่ได้ต้องการอะไรมีแต่เราไปยัดเยียดให้มัน
อ๋อ
ถูกต้องครับ
จริง
อ่า
เออแล้วอย่างนี้ชมรมคนรักแมวเนี่ยเราทำอะไรบ้างครับในมอเราครับ
อย่างล่าสุดนะคะก็จะมีน้องแมวที่อยู่ในช่วงเชื้อรากินเนื้อระบาดค่ะเราก็จะ
อืม
อืม
พาน้องไปรักษา แล้วก็คอยดูแลป้อนยาให้น้องแล้วก็คอยทำแผลค่ะใช่
โอ
อืม้ก็ดูแลเหมือนกับ ดูแลแมวจรที่ ไม่มีใครดูแล
ใช่ค่ะ
อ่า
ดูแลเหมือนลูกอะ
ดูแลเหมือนลูกใช่
เออ
นะแล้ว
เห็นแล้วมันเอ็นดู
แล้วเท่านะฮะไม่ทราบว่า ชมรมเนี่ยดูแลแมวทั้งมอใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าทั้งมอของเราเนี่ยมีแมวทั้งหมดประมาณกี่ตัวเอ่ย
ณปัจจุบันตอนนี้ที่มีข้อมูลอยู่นะครับผมมีอยู่เป็นหลักร้อยครับตอนนี้อยู่เป็น
หลักร้อย
ใช่ครับอยู่ที่120ตัวโดยประมาณครับและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในทุกๆวันด้วยปัจจัยหลายๆอย่างครับ
โอ้โห โอ้ อ๋อ
เราอาจจะเดินผ่านเล็กน้อยนะครับจากภาพเนี่ยก็จะเป็นแมวเนาะที่ทางชมรมเนี่ยดูแลอยู่ใช่ไหมครับเราอาจจะเดินผ่านหน้าฟู้ดเดินผ่านตรงนี้เห็นบางตัวประจำประจำแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาอยู่แทบจะทุกซอกทุกมุมเลย
ใช่ครับ
อืม
นะครับก็
น้องน่ารักนะฮะมีความ อ่ะกระโดดไป
อ่า
อ่ะ
กระโดดมานะ
เมื่อกี้กำลังจะพูดว่าแมวส้มมีความสุขุมฮะ
อ่า
ตอนนี้ไม่แล้วครับ
ช้าไปแล้ว
ก็สำหรับคนที่รักแมวก็ถูกใจนะแต่อีกหนึ่งหน้าที่ที่ชมรมทำเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำให้ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาบุคลากรหรือแม้แต่นักศึกหรือว่าแต่แมวแล้วกันที่อยู่ในมอเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าชมรมนี้เนี่ยจุดประสงค์แรกเริ่มที่ก่อตั้งขึ้นมาเลยเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาด้วย
อืม
ความที่อยากจะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากแมวจรจัดปัญหาแมวจรจัดภายในมหาวิทยาลัยนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
แมวดุร้าย แมวไปกัดนักศึกษาแย่งอาหารนักศึกษาหรือแม้กระทั่งแบบ
อืม
โรคภายในแมวที่สามารถติดต่อเข้าไปสู่คนได้นะครับหลักๆเลยเนี่ยชมรมเราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาในประเด็นเหล่านี้ครับเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของน้องแมวภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยให้มันดีขึ้นและอยู่ร่วมกับบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยได้อย่างเป็นสุขครับ
อ๋อต้องชื่นชมนะฮะชื่นชมนักศึกษาแต่ละคนมีความตั้งใจ
ใช่ครับ
ที่จะทำบุญนะให้ <laughs> ทำบุญให้ชีวิตของน้องน้องแมวนะฮะและแม้แต่บุคลากรของเรานะครับบุคลากรนักศึกษาของเราเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะไม่ต้อง มีแมวมา <laughs> แย่งอาหารกิน
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะการแย่งอาหารมันคือสัญชาตญาณของความอยู่รอดนั่นแหละเพียง
ใช่
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าเราปรับสมดุลได้เราก็อยู่กันได้
ใช่
นะครับ
นะครับอ่ะนะฮะสุดท้ายนี้นะครับไม่ทราบว่า
อ่า
ทางชมรมนะฮะมีอะไรอยากจะฝากให้เพื่อนๆที่บ้านไหมฮะว่า หากมีคนสนใจอยากจะเลี้ยงแมวขึ้นมาเนี่ยไม่ทราบว่าควรจะทำอะไรก่อนบ้างควรจะคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างครับผม
อ๋อต้องมีเงินครับ
อ่ะก็จริง
สำคัญที่สุดเลยครับต้องมีเงิน
อ่าถูกต้อง
ค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
ต้องมีเงิน
มีเวลาและมีเงินครับ
ค่าบำเรอมันแพงอยู่ครับ
ใช่ครับด้วยความที่ว่าการคือไม่ใช่แค่การเลี้ยงแมวหรอกครับการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวนกกระต่าย
อ๋อ
หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันต้อง ใช้เงินอยู่แล้วใช้เงินใน
อ่า
ฮะ
การซื้อสิ่งต่างๆที่จะใช้มาเลี้ยงดูน้องๆนะครับผม
ครับผม
มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยรับผิดชอบชีวิตชีวิตหนึ่งไปตลอดชีวิตครับเมื่อตัดสินใจเลี้ยงเขาแล้วก็หลักๆเลยครับต้องมีเงินครับเงินสำคัญที่สุดครับณจุดนี้
อ่า โอ้
น่ารัก ตัวนี้น่ารักนะฮะ
อ่า
ใช่
ตัวเมื่อกี้
ออโรราครับ
รับไปเลี้ยงแล้วมีคนรับไปเลี้ยงแล้ว
อ๋อครับ
นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตโฆษณาหน่อยนะครับใน
อ่า
ตัวภาพ interface insert ที่ขึ้นอยู่นะครับเป็นที่ห้องนิเทศชั้น3นะครับเป็นห้องรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาครับเป็นห้องของอาจารย์นรีพิเชษพันธ์นะครับนักศึก
อ๋อ เป็นคาเฟ่แมวแล้ว
ใช่ครับเป็นสถานที่ที่เราจะ import แมวขึ้นมาไว้ในห้องนี้
จำได้ว่าอาจารย์ท่านขายของด้วยเพื่อเอาเงินอ่ะไปซื้ออาหารให้แมวใช่ไหมครับ
ใช่ครับรายได้ทุกอย่างเนี่ยคือเอามาบริหารในการช่วยดูแลน้องแมวหมดเลยครับ
อ่าครับ อะไรหยกลูกถ้าวันนี้คนจะต้องเลี้ยงแมวจะตัดสินใจเลี้ยงแมวอยากให้พูดถึงอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นปัจจัยที่เราต้องคิดก่อนตัดสินใจครับ
อืม
ก็อย่างหนูนะคะคือแนะนำเป็นแมวจรค่ะเพราะว่า
อืม
น้อง ไม่มีโอกาสได้เลือกบ้านเป็นของตัวเอง
โอ้เศร้าเลยลูก
อืม
ใช่ค่ะ อยากให้คนหันมาสนใจแมวจรมากยิ่งขึ้นเพื่อให้น้องได้มีบ้านเป็นหลังสุดท้ายของน้องค่ะ
ครับ อ่ะสุดท้ายแม็กครับ
อืม
ผมอยากให้เพื่อนๆมองถึงระยะยาวครับเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะแมวหรืออะไรก็ตามอ่ะมันไม่ใช่การน่ารักแค่ในช่วงแรกแต่มันคือการรับผิดชอบชีวิตเขาไปในระยะยาว
อืม
อ่าครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของทุนทรัพย์แล้วก็เรื่องของว่าเราจะยังคงรักเขาอยู่ต่อไปได้นานขนาดไหนดังนั้นถ้า
ใช่ ใช่
ไม่พร้อมเนี่ยคาเฟ่แมวตอบโจทย์นะ <laughs> ต้องบอกจริงๆตอบโจทย์มาก
ครับถ้าชอบแมว ถ้าชอบแมวแต่ว่าเราไม่มีเวลา
ๆใช่
ก็คาเฟ่แมว
คาเฟ่แมวดีกว่ารักแป๊บเดียวพอนะครับหรือว่าถ้าอยากดูแลก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับพกแมวเรือมาทุกวันเราได้เลี้ยงแมวทุกวันครับ
นะครับอ่า อ่าครับแล้วก็มาชมรม
แล้วเราก็มีชมรมคอย support ด้วย
<laughs> ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
นะหากใครนะครับสนใจว่าเอยอยากไปอยู่ในมหาวิทยาลัยที่รักสัตว์นะฮะ มหอการค้าเป็นหนึ่งใน option ได้เลยนะครับมีพี่ๆน้องๆคอยดูแลแมวจรภายใน
ใช่ครับ
มหาลัย
ใช่ครับแล้วก็มีคณะเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องๆ3คนมากครับจากชมรมคนรักแมวมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับขอบคุณ
อ่า อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
มากๆนะครับนะ ในช่วงถัดไปหรือว่าในเทปถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับช่อง UTCC Station นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้นะฮะเราทุกคนเนี่ยขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ